พวกเราเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นเกมที่เราห่างหายไปนานมากเลยนะพวกนายนั่นก็คือเกมแนวเติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมเติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมเติม
ว้าว
เย้
โดยเกมนี้นะทุกคนครับเป็นเกมที่เราจะต้องมาหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ที่จะวิ่งไล่เราไว้พวกนาย
ของฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทานอสด้วยแฮะตัวสีม่วงอ่ะ
เฮ้ยของฉันหน้าฟ้ามาเลยเออ
เดี๋ยวเราลองมาวิ่งเลยพวกนายเราก็แค่วิ่งไปแบบนี้เกมแนววิ่งแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมเติมซึ่งในช่วงแรกนั้น
วิ่งไม่ออกเออ
เหมือนมาเดินเล่นชมสวนสาธารณะ
<laughs>
<laughs> ไล่มาเลยคุณตำรวจเออ
ไล่มาเลยครับไล่มาเลย
ใช้บูทเลย
จับโจรหัวโตได้หรือเปล่าฮะ
ว้าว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 ฉลามจะไม่ยอมหรอกฉันใช้บูธด้วยเหมือนกันเราก็วิ่งหนีตำรวจไปแบบนี้เรื่อยๆทุกคนครับเกมแนวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นตากันดีในสมัยก่อนซึ่งสมัยนี้เกมแนวนี้อาจจะไม่ค่อยดังแล้วเนาะ
ใช
ใช่มันตกกระป๋องไป่แล้วอ่ะตอนเนี้ย
ว่าอย่าพูดงั้นดิเอเลี่ยนเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้คือเป็นเจ้าของเซี่ยวหนึ่งนะเว้ยหลายคนอาจจะคิดว่าโกหกใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเลยทุกคนมาใส่คำนี้เลยนี่รหัสฟรีนะคะเพื่อรับสัตว์อันนี้ก็คือหัวกบนั่นเอง <laughs> มันเขาจะให้เรามาสุ่มสัตว์ไหนลองสุ่มดูซิจะได้ตัวอะไรมาเปิดมา
ชนะฉันไม่พออ่ะ
เออฉันก็ไม่พอเหมือนกัน
โอเคฉันพออยู่คนเดียวเหรอฉันได้หัวตำรวจก็มาใส่กันเลยปึ๊บ
อ้าวแล้วฉันคลิกแล้วไงเพิ่มพลังในการวิ่งอ่ะ
อืมเค้กมาเลยเค้กมาเลย
เดี๋ยวดูรอบนี้เราจะเร็วขึ้นแค่ไหนพวกนายไป อ่ะว้าว
ว้า ว พวกนายทางด้านซ้ายบนรูปกล่องของขวัญมีรับของฟรีนะเว้ย
อ๋อนี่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 หูได้อะไรมานี่เป็นน้องหมาเหรอ
บวกสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยอย่างเยอะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาใส่ไว้เดี๋ยวมาใส่ไว้
เฮ้ย
ว่าแต่พวกนายไปทำอะไรเลวมาจะได้ติดคุกอ่ะ
ฉันไปขโมยแมลงของเพื่อนบ้าน
ฉันไปหยิบอุกกาบาตมา
โอ้ไปหยิบมาทำไม
โอ้ย
ก็ฉันเห็นว่ามันแบบว่าขรุขระดีฉันก็เลยเอามาเสริมหัว
โอ้โหย
โอ้ ส่วนฉันนี่เป็นคดีขโมยอาหารป่าที่วัดอ่ะเออพอดีช่วงนั้นกินเจอยากกินขนมปัง
โอ้ยตำรวจที่กำลังไล่เรานะเหมือนเป็นเพื่อนเรานะไม่ว่าเราจะวิ่งเร็วหรือช้าเขาก็จะวิ่งตามที่เราวิ่งนั่นแหละ
ไม่รู้อยากจับจริงเปล่าเออ
ขอลองดูรีเบอร์หน่อยละกันรีเบอร์คือเราจะต้องมี
ห้าหมื่นชนะเหรอ
ใช่
ใช่ห้าหมื่นถ้วย
ตรงนี้ทุกคนมีหางเราได้ซื้อมาจากบวกเปอร์เซ็นต์ win ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวซื้อไว้ก่อนละกัน
ฉันได้หนูนักโทษมาด้วย
ว้าวหาอะไรช้อปปิ้งเลยช้อปปิ้งเลยมีเงินก็ซื้อเลยนี่เปิดไข่นี้ดูสิได้หนูอุ้ยเอเลี่ยนนายทำไม่เล่นไปนายจะตามฉันทันนะเนี่ยโอ้เร็วจังเลยอ่ะว้าว
อ๋อ เฮ้ยแต่ของฉันนี่ฉันนำนายมาไกลมากเลยนะจะกราบเออ
ฉันเห็นนายเพิ่งแซงฉันเดี๋ยวลองใช้ boost ไปด้วยดีกว่ามาปรูด
เฮ้ยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมใช้บูทด้วย
รอฉันด้วยพวกนายจะยังไปไม่ถึงไหนเล ย
ก็นายมันอ้วนไง
แต่ในระหว่างวิ่งทุกคนครับผมขอช้อปปิ้งดูซิมีอะไรให้เราซื้อบ้างชิปเปซินี่ก็มีเหรอตุ้งตุ้งก็มี
โอ้โห
โอ้
อุ้ยเราลองเปิดเลยดีกว่าทุกคนสิบกล่องไปเลยเอาล่ะซื้อเลยครับผมสี่ร้อยยี่สิบเก้าโรสบางไหนดูซิว่าสิบตัวจะได้อะไรนี่คือตัวแรกใช่ไหมตัวที่สองอ้อยตุงตุงมาว้าว
ว้าวสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห เข้ากับตัวกบเลยอ่ะ
โอ้ตุงตุงอีกตัวหนึ่งมาแล้วทุกคนครับโอ้ได้เช็คมาด้วยเช็คกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ไม่ตัวหกสุดนี่
ว้าย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง
ไป
เออ
มาใส่ที่ดีที่สุดเลยโอ้สัตว์เติมทั้งนั้นและตัวผมตกอับเรียบร้อย
แมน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 
เฮ้ย
เอ้ยมีรถอ่ะ
แมนราคาห้าชัยชนะเท่านั้น
โอ้ฉลามซื้ออันนี้งั้นเดี๋ยวฉันซื้อเป็น Robux เลยละกัน
เฮ้ยแล้วอย่างนี้มันจะไปด้วยกันเหมือนเดิมได้เปล่าอ่ะ
โอ้ยเออเกมนี้มันเคยไปด้วยกันได้นี่ใช่ไหม
ใช่จะกราบเออ
เอาไม่ว่าทุกคนครับเดี๋ยวผมซื้อรถถังนี้เลยดีกว่านั่งได้ห้าคนเลยนะแล้วห้าห้าพันเปอร์เซ็นต์ win เลยนะ
ว้าว
มือแต่ราคาจะแรงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรามีหุ้นส่วนเกมนี้นะคะผมซื้อไปเลยอ่า ว้าววู้ฮู้
ว้าว
เจอจะทีไม่อยากนั่งรถมอไซค์แล้ว
ฉันก็อยากขึ้นด้วยอะจะกราบเออ
นายเพิ่งซื้อมานายไม่นั่งแล้วเหรอฉลามนายทิ้งเลยเหรอ
โอ้ยนั่งแล้วมันร้อนตูดนะเจ้ากอโบยตากแดด
มาเลยพวกนาย
อ่า
เออ อ้าวต้องการยี่สิบห้าวินในการขี่ด้วยอ่ะ
แสดงว่าฉลามนั่งไม่ได้ดิฉลามนายไปเก็บวิงก่อนไป
แหม
ส่วนนี้เราไปด้วยกันโอ้โหเลยเลยด้วย
เราไปเลยจะกราบเออ เฮ้ยใส่ฉลามไปเลยเย้
บลูดไปเลยบลูดไปเลย
โดดทิ้งแล้ว
แหมฉลามโดดทิ้งแล้ว
รถถังเราเร็วมากเลยนะครับผมเน้นวิ่งนะไม่เน้นยิงนะรถถังอันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่น่าอึ้งมากคือตำรวจยังตามเราทัน
แหม
นี่ตำรวจหรือเดอะแฟตเนี่ยทำงานเสริมเออ
แล้วตำรวจชั้นนี่วิ่งแนวข้างด้วยนะอย่างเท่เลยจะกราบเออ
ทำไงก็ได้ทุกคนครับเป้าหมายวันนี้เราต้องถึงหนึ่งแสนด้านบนให้ได้สีม่วงเพื่อพิชิตความสำเร็จตอนนี้มี สองพัน กว่าวินก็เดี๋ยวมาซื้อนี่เลยละกันนะเอาเป็น สองพันห้าร้อย นี้ละกันซื้อมาเลยอ่าอ้าวเสร็จแล้วเหรอจะเริ่มในสาม สอง หนึ่งพุ่งไปเลย
เฮ้ย
ความเร็วสูงสุดของเราตอนนี้คือหนึ่งหมื่นนะครับจะอยู่บนหัวฉลามแล้วเรียบร้อย อ่า
เย้เออ
นี่ผ่านหัวฉลามมาผ่านหัวฉลามมาดูอืมเหยียบเลยเหยียบหัว
แตกแล้ว
โอ้จบแน่เลยอ่ะทุกคนดูดิจบแสนแน่เลย
เออน่าจะวนนะเนี่ยวนชัวร์
เฮ้ย
คือเราสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าวนเนี่ย
เฮ้ยถึงจริงด้วย
ว้าวว้าวเอ็น
ว้า
เฮ้
เรียบร้อย
ย
ประเด็นคือฉันสามารถ rebirth ได้เลยว่าฉันมีหกหมื่นชนะแล้วอ่ะอ่ะลองดูเลยลอง rebirth เลย accuracy ของฉัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะชนะไม่เรียกมานั่งด้วยกันแล้วพวกนายช่วยคลิกเร็วไปไปกันต่อ
ว่าชา
เซ่
เร่งสู่ความเร็ว
พอมีชนะน้อยรถก็ช้าลงด้วยหรือเปล่าอ่ะเจ้ากอบ
เออไม่แน่นะเนี่ยดูดิช้าลงจริงคุณตำรวจเลิกไล่ผมเถอะครับผมหนีคุณตำรวจมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยเลิกไล่เถอะมันไม่สำเร็จหรอกไล่ผมไม่ทันหรอกอ่ะลองเปิดดูซิว่าจะได้ตัวอะไรมาไข่โจสุดท้ายนี้โอ้ได้โจสีดำมาระดับคือ แปดจุดห้า ที่ฉันได้มาเมื่อกี้ผมไปเก็บยอดวินมาทุกคนครับตอนนี้ผมมีล้านกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่ายังไม่ได้มาดูเลยพวกนายมันเป็นโซน portal นะเว้ย
โอ้โห
ว้าย
โอ้นี่ไงเขาต้องการหนึ่ง
โอ้ย
rebirth เนี่ย
ไม่นายมีพอดีเลยเนี่ยจะกรอบเออ
อ้าว แต่นายผ่านได้คนเดียวนะเจ้ากอบ
เดี๋ยวลองดูดิลองดูก่อนว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมไหมยังอยู่ที่เดิมนี่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เอ
อ๋อ
อ้า
๊ะ
ว
โว้เดี๋ยวแป๊บนึงโซนฉันคือมันมาทางนี้ได้พวกนายเห็นอะไรไหมตอนฉันมาตรงนี้
เฮ้ยทะลุเลยจอขาวเลย
เฮ้ยทะลุมาเลยอ่ะ
เออ
ทะลุมาเลยจะกรอบอ่ะ
ใช้เท่าไหร่อันนี้ใช้แปดแสนห้าไหนลองดูซิเป็นไงบ้าง ได้มาเป็นตัวนี้นะครับใส่ดีที่สุดไปเลยโอ้พลังคือสี่หมื่นห้า
จะพุ่งขนาดไหนนะ
มาดูเลยว้า
โอ้
ว
ยอย่าวาร์ปเลยดูดิโอ้โห
โอ้เร็วจริงว่าแป๊บเดียวคือจะขึ้นแสนแล้วทุกคนมาดูรอบนี้ดีกว่าว่าจะถึงแสนกี่ครั้ง
นี่ยังไม่จบนาทีแรกเลยได้รอบนึงเลยเนี่ย
อ่าหนึ่งรอบช่วยกันนะพวกนายช่วยกันนะหนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้ว
โอเคหนึ่งรอบแล้ว
หมายรอบทุกคนครับหนึ่งแสนรอบที่สองโอ้โหเร็วมากเลยนะ
โอ้โห เร็วจริงเร็วจริง
โอ้ยจะว่าจบที่สี่รอบแน่เลยอ่ะ
ฉันว่ามีห้ารอบอะฉลาม
เอาล่ะมารอบสามเรียบร้อย
รอบสี่จะถึงไหม
รอบสี่เรียบร้อยนะคะผมเหลือเวลาสิบกว่าวิรอบห้าไม่น่าทันเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มดีกว่าทุกคนดูซิว่าจะได้ตัวเทพขึ้นไหมโอ้ตัวเดิมเลยนะคะไม่เอาสิผมจะเอาตัวเทพกว่านี้โอ้ได้ตัวสเก็ตบอร์ดกี่เปอร์เซ็นต์น่ะโอ้สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่อนกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวไหนโหดสุดโอเคก็ยังเป็นตัวเดิมนะสี่หมื่นห้าเหมือนเดิมไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน